อ่า
<laughs> จุดทำอย่างดีๆแต่เราก็กลัวท่านวิ่งเข้าสู่บังเกอร์
อ้าว วิ่งเข้าบังเกอร์นะครับเราอยู่ด้วยกันมาสองเดือนเราก็วิ่งหนีจากกันแล้วตอนนี้
เพราะว่ากติกาบังคับเอาไว้
คอยกับย่านเจ้าคือกันมีเจ้าผู้บน
สอง หนึ่ง หมุนแล้ว ขึ้นอย่างสวยงามเพราะว่าเกียร์หนึ่งนี่จะอ่อนที่สุดนะครับ มันจะเปลี่ยนเกียร์อีกไม่นาน ครับเปลี่ยนแล้วครับ
เปลี่ยนเกียร์สองแล้วครับ
เพราะว่ามันมีเกียร์หนึ่งสองสาม ขึ้นอย่างสวยงามนะครับ สองห้าสองเก้า return ครับ
ครับ วิธีสังเกตนะครับ ผู้บ่าวกับผู้สาวมาเที่ยวงาน
ครับลงกลางสมบูรณ์นะครับ
วิธีสังเกตว่า
ปีนี้บ่มีเสาเนาะ
กำลัง
ต่อรถไถเลยกับเสี่ยวฮัก ทำค่ายเดียวกันนะครับ ทีมงานชัยวิสิทธิ์ เหินฟ้านะครับธงเขียวขึ้นแล้ว จัดทำอยู่ที่สวนมะอูบเสียมน ปีนี้ไม่กลางเต็นท์ทำอยู่ใต้ตะล่างเถียงเลยบอกว่างั้น เหตุอยู่ใสก็ขึ้นคือเขาคนมา ทยอยออกมาแล้วครับ รักลูกตั้งนี่คือบังจะไปง่ายเนี่ยนะ
ขอบคุณ
ไปง่ายกว่า
ช่างโจ้ ทีมงาน ฝ่ายช่างเทศบาลกุดว่า
จูนแล้วครับท่าน
ให้เสียงออกไปสู่
เข้าบังเกอร์เลยนะครับ
เสียงตามสายด้วยนะครับวันนี้
ทางเบสพุทธจุดนะเฝ้าออกเร็วๆเด้อพอได้ไปยิ่งลงมันแน่ ขึ้นแล้วครับ ถ้าไม่ขึ้นจะกองต้นให้เตะ ระวังจะย่ายคือขลำ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ฝ่ายสนับสนุนกิจกรรมมูลไฟตะไลล้านของเรา เสียเบิร์ดซุ้มไก่ชนสอมิสุวรรณจังหวัดพระนครศรีอยุธยาบริจาคมา หนึ่งหมื่น บาท นางสาวสุนันทนาภูเกิดพิมพ์เจ๊แมมนะครับภูเกิดพิมพ์เจ๊แมมเป็นนายกสมาคมศิษย์ว่าเรืองเวชศิษย์เก่าเสียเลยบริจาค หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ โรงแรมบ้านคุณแม่บุญสวัสดิ์
ครับลงกลางสมบูรณ์นะครับสำหรับชัยวิสิทธิ์เหินฟ้า
นะสปายข้างยกมือข้างซ้ายเมื่อกี้ยกกระเป๋าด้วยนะครับ ขณะนี้เรามีการบันทึก วี ดี อาร์ ทุกขั้นตอน จะโกหกปฏิเสธไม่ได้นะครับ กติกามีอยู่ว่าถ้าบั้งไฟแสนนะครับสี่รูอย่างน้อย
จุดแล้วครับท่าน
สี่คนเอาจุดแล้วครับสองคนสี่รูครับ
อ่ากู้ภัย
วิ่งเข้าบังเกอร์เลยนะครับ
แล้ว
มีมีเด็กเป็นลมนะครับกู้ภัยช่วยดูแลด้วยนะครับทางด้านทิศตะวันตกของกองอำนวยการครับ
เอาแล้วขึ้นแล้วครับ นกกินแก้วยันคอควายเข้านาขึ้นอย่างสวยงาม จัดทำอยู่ที่งานเรา รับประกันคุณภาพโดยสอกระต่ายแดง ครับประกาศ รถโตโยต้าบลหนึ่งศูนย์ แปดเจ็ดกาฬสินธุ์นะครับเลื่อนรถให้ด้วย รถของท่านขวางถนนรถที่อยู่ข้างในออกไม่ได้ ก็ขอให้ไปเลื่อนด้วยนะครับ และรถอีซูซุ ทะเบียนบมหก
ร่ม
หกเก้าสี่หกกาฬสินธุ์ขวางถนน
กลางสมบูรณ์นะครับ
เลื่อนให้ด้วยนะครับ
ร่ม
พอ
กลางสมบูรณ์
ถ้าทะเบียนรถของท่านก็ไปเลื่อนให้เขาหน่อยนะครับ
ลงกลางอย่างสวยงามนะครับ กลางอย่างสวยงาม รอลุ้นว่าเวลาจะทำลาย สถิติที่ทำ
จะเหลือเฉพาะคนที่มีไฟอยู่ในกระเป๋า ให้สัญญาณไฟเรียบร้อย อีกสักครู่ก็จะจุด
พร้อม
จุดแล้วเขาก็จะทำตามกติกาที่ตกลงกันไว้
เขาจะวิ่งร้อยเมตรนะครับหลังจากจุดเสร็จ
ก้มลงบูชาเจ้าที่เจ้าทางแล้วจุดนบัดนี้ ครับจุดแล้วครับท่าน หมุนไปเรื่อยๆนะครับวิ่งเข้าสู่บังเกอร์นะครับยังไงแล้วเรารักษากติการักษาเวลาขึ้นแล้วครับ มิตรภาพเหินฟ้าสองห้าสามหนึ่ง ขึ้นอย่างสวยงาม เรามาลุ้นลำดับต่อไปว่า ล่มจะกางสมบูรณ์หรือไม่
ก็เลย กองด้วยการ กันไข่หลายกับแบ่งมาทั้งกรรมการจับเวลาในเด้อ ร่มกลางสมบูรณ์นะครับ
ประชาสัมพันธ์ไปยัง คนที่หวังดี แล้วเก็บบั้งไฟของค่ายบั้งไฟไว้ ท่านทำผิดประกาศเทศบาลตำบลกุดหว้า เพราะว่าบั้งไฟที่จุดไปแล้ว เป็นสมบัติ
ไม่เป็นไรนะครับจัดให้เขาเข้าไปจูดเลยครับ
หรือท่านจะเข้าไปจุดช่วยเขา เขาไม่อนุญาต
ครับธงเขียวขึ้นแล้วสัญญาณไฟก็เริ่มขึ้นแล้ว คนที่จะดูใกล้ๆก็เข้าไปดูได้เลยนะครับเขาเริ่มจุดแล้ว
<laughs> โอ้ย
เข้าแล้วนะครับ
อย่าท้าทายนะเขาอีหลีเด้
เเขาก็เข้าไปแล้วเราเป็นอย่างมากกับบรับผิดชอบผู้เขาละ เข้าแล้วแล้วก็ขึ้นแล้วครับอย่างสวยงามขึ้นรวดเร็วเลยครับ ตอนนี้ บั้งไฟที่มีชื่อว่าโมเดลออเตอร์คาร์ ขึ้นอย่างสวยงาม
ครับสลับเต็นท์เต็นท์ไวๆสีเหลืองๆนะครับ ญาติโยมนะครับขอความกรุณาให้ให้พระท่าน ได้นั่งนั่งชมนะครับเต็นท์เราจัดให้ พระคุณท่านนะครับพระคุณเจ้านั่งนะครับขอความกรุณานิดหนึ่งนะครับ อ่า ของเฮานั่งใสก็ได้ ให้พระครู่เพิ่นนั่งแน่ เต็นท์ไวๆสีเหลืองนะครับ เป็นที่จัดให้สำหรับ พระคุณท่านนะครับ
ก็ขอขอบคุณนะครับออเดิร์ฟ เป็นส้มตำ มาให้คณะกรรมการจับเวลานะครับ
กินข้าวเที่ยงมาบอกว่านะ
ยัง
<laughs> ระวังแน่ล่ะเวลาใกล้จะเที่ยงแล้วนะครับคนที่เป็นเบาหวานรับประทานอาหารได้แล้ว
ครับห้ามลืมกินยานะครับห้ามลืมกินยา
เบาหวานขึ้นมันจะไม่เหมือนกับบั้งไฟขึ้นนะครับ
ผมเป็นห่วงแต่อาจารย์บุญมีกับอาจารย์กงมานะครับอยู่ที่ผมนี่ตอนนี้
ครับช่วงนั้นว่าเป็นนั่งคนแข็งแรงโดยเฉพาะท่านอาจารย์คงมา
แข็งแกร่ง
อ่า
แข็ง